สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงช่วงค่ำๆพี่น้องจ๋า ตะเว็นตกดินแล้ว ตอนนี้หกโมง มื้อนี้ฝนบ่ตกเด้ รอบค่ำรอบบ่าย มื้อเช้านี่ฝนตกอยู่ตกแต่เช้า จนสายๆจึงได้หยุด กล้าบ่มีกะหังกะหว่านกล้ามื้อวานนี่ ฝนก็ได้ตกลงมา ทั้งรอบเช้ารอบแลง บ่แม่นไหลกองกันอยู่บ่ กล้าผู้อื่นจนว่าเขียวเบิดแล้วพุ่นกล้ายายรุ่นหังกะหว่านนำหลังเนี่ยเขียวเบิดแล้ว หว่านนำหลังลุงเลิน อันนี้หังกะหว่านเมื่อวานนี่ บ่เกินสามมื้อก็เขียว อยู่นี่นะหว่านสองไร่เนาะ ไร่นะเอาไว้ปลูกผักบุ้ง ที่เหลือก็ขึ้นไปตกกล้าอยู่ฝั่งนั้น ฝนตกดีดีตกอยู่ซุมื้อ ตกมื้อละหลายรอบ บางมื้อก็ตกมื้อหนึ่งสามรอบพู้นน่ะ ตกซุมื้อบ่มีมื้อใดบ่ตก ย้านกล้าไหลโฮมกันอยู่ เพราะหังกะหว่าน มันบ่ทันได้เกิดราก อันไร่น้อยนี่ก็แม่น หว่านกล้า บ่เคยหว่านจักเทื่อดอกไร่ที่ปลูกหมากบวบมันล่ะ ปีนี้ก็เลยหว่านลองเบิ่ง อืม มีหอยเด้อพี่น้องเห็นบ่หอย หอยนา กล้ายายรุ่น ออกแน่บ่ออกแน่ เป็นเดินเป็นเดินอยู่ หม้องใดมันหึมน้ำมันก็บ่ออก น้ำเหยียบหลาย อืม บ่ค่อยสม่ำเสมอตอนนั้นเห็นบ่เป็นเดินเป็นเดินอยู่ ยายรุ่นเราเฮ็ดนาบ่หลายปีนี้เพิ่นก็เลยหว่านกล้าสามไร่ ปีที่แล้วเพิ่นเฮ็ดนาเขาเจ้าเพิ่ม น้ำบ่เคยแห้งบัดทีนี้ ตกอยู่ทุกมื้อ สอนหวกมื้อวานนี่ก็บ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง หลายอยู่ หวกกบหวกเขียด ลูกปลาเข็ง เดี๋ยวอีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสอนคือสิมีตัวใหญ่ๆ ผู้ใดอยากหวก หวกกบ เนี่ย ไฮ่นาเพิ่นก็ยิ่งกว่าสระอีก น้ำเต็ม คันแม่นบ่ปล่อยน้ำระบายออกนี่ แห้งเต็มคัก นาให้ใหญ่ ปลาก็ขึ้นวางไข่แล้ว มีลูกแล้ว กุ้งหอยปูปลา หลายคนว่ามันคือมีลูกไวแท้ มันมาตอนใด ว่าแต่ฝนตก มีน้ำแล้วคือมีปลาโลด เขาถึงบอกว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว อุ้ย มักแตงยายรุ่น เพิ่นปลูกใส่คันแทนาเพิ่น อืม มักแตงมักถั่ว อืม มีน้ำเบิดสู่ไฮ่ ลุงเลินเพิ่นไถฮุดนายังบ่ทันแล้วอยู่ แต่ว่ากล้าน่ะยาวแล้ว ได้อาทิตย์กว่า เก้ามื้อสิบมื้อแล้ว อืม แถวนี้เพิ่นไถเบิดแล้ว ยังเหลือแต่แถววางลุ่ม ประมาณสองสามมื้อเพิ่นก็คือสิแล้ว แต่ว่ามื้อนี้แม่น้องเหมยขึ้นไปหว่านกล้าอยู่พุ้นแหละ อยู่หางนาฝั่งนั้น หว่านสามสี่ไฮ่ เพิ่นว่าเพิ่นสิหว่านอีกไฮ่หนึ่งเผื่อไว้ ย้านกล้าบ่พอ ตื่นเช้ามาก็สิได้พากันขึ้นไปเฝ้ากล้าฝั่งนั้นเด้บัดนี้ เพราะเขาเจ้ายังบ่ทันได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ ยังปล่อยธรรมชาติ ก็อาศัยไปเฝ้าเอา ตื่นมาแล้วก็ขึ้นไปเฝ้า ค่ำมาแล้วก็ลงมา ถือข้าวขึ้นไปกิน จากนี้ไปฝั่งนั้นบ่แม่นใกล้เด้พี่น้อง เป็นกิโล เถียงนาฝั่งนั้นก็มีน้ำเบิด ปีนี้หว่านกล้าบ่ได้สูบน้ำ ปกติแต่ละปีน่ะสูบน้ำ สิพามาเบิ่งกล้าเจ๊แหล่ มันออกดีบ่ แต่ว่าเพิ่นหว่านหลายมื้อเด้ นี่เขียวแล้ว หว่านบ่แม่นสี่มื้อห้ามื้อแล้วบ่ กำลังเขียว ก็สิมีหม่องออกแหน่บ่แหน่เนาะ ส่วนใหญ่แถวกลางนี่บ่ค่อยอยากออกเด้ ตะกร้าเพิ่นก็หกเจ็ดไร่พุ่นเด้ เพิ่นหว่านก่อนนี่สามไร่ หว่านนำหลังมื้อวานนี่ก็สี่ไร่พุ่น อยู่ด้านนอกอีกไร่หนึ่ง หว่านเผื่อไว้ อันนี้หั้งก็หว่านมื้อวานเนี่ย แต่ว่านายายลี่ยังบ่ทันได้หว่านกล้าพี่น้องนี่ เพิ่นไถไว้ สี่ไร่ห้าไร่น้อย คนอื่นเขาหว่านเบิดแล้ว เพิ่นถาหว่านนำหลังหมู่ อันเขียวๆให้นั่นบ่แม่นกล้าเด้ หญ้า ตะกร้าเพิ่นอยู่แถวนี้ ของยายรุ่นนี่เขียวเบิด แต่ว่าของลุงเลินผู้ว่านก่อนหมู่ก็ยาว สิเป็นคืบแล้ว เพราะของเพิ่นน่ะเก้ามื้อสิบมื้อ ซาวกว่ามื้อก็สามารถดำได้ บ่ทันได้หว่านกล้า ก็เลยยังบ่ทันได้ไถนาเนาะ ถ้ากล้าเริ่มยาวแล้วก็เริ่มไถนาได้ เพราะว่าไถบ่กี่อาทิตย์ก็สามารถดำแล้ว นายายลีก็มีน้ำเบิดสุไฮ่ มีหวก มีหอย มีลูกปลา มีแมงดา มาวางไข่ แต่หน้าแล้งจักมันไปอยู่ไส พอมีน้ำแค่นั้นล่ะ มีทุกอย่าง แมงตับเต่า แมงข้าวสาร เขียดฮ้องแซวแซว เขียดจะดา ท่านผู้ชม เมื่อวานนี่ซ้ำนี่ฝนตกแล้ว ช่วงค่ำๆ ห้าโมงกว่าหกโมง หญ้าก็เขียว แต่ว่าแถวนี้ยายรุ่นเพิ่นเฮ็ดสองแถว อันสองแถวนี่ลุงเลินเพิ่นเฮ็ด แท้จริงนั้นเป็นที่ของบ่าวหมี ที่ลุงเลินเราเฮ็ดเนี่ย ไถหุดแล้วแล้ว ยังเหลือแต่ฝั่งนั่น คันแม่นฝนบ่ตกก็ยังอีกดนอยู่ กว่าน้ำสิแห้งเนาะ เพราะว่าน้ำมัน ดินมันอิ่มน้ำ น้ำเต็มจนล้น กล้าแล้วยาวเด้ สิพอคืบแล้ว เบิ่งในหอยไตอยู่ อันนี้กาข้าวเจ้าเพิ่น เพิ่นใส่บ่หลาย ใส่พอได้กิน มึงเนี่ยพี่น้องหอยน่ะ มันไตอยู่เนี่ย นี่หอย หอยนา นี่ พี่หอยน่ะ หลายเด้อมื้อวานเห็นพ่อใหญ่สร้างแล้วเราเก็บอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็คนไทยนอกเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้มาเก็บดอก นี่ หอย นี่ นี่ ไตอยู่ หลายเด้อแต่ว่ามื้อนั้นเก็บไปก็บ่มีไผกินแม่น้องเหมยก็เลยเอามาปล่อยคือเก่า ขังไว้อยู่ ตะเวนตกแล้วพี่น้อง เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว แป๊บเดียวหั่งกะวานกะ ยาวแล้ว สิได้ดำแล้ว เบิ่งในพี่น้องหอยน่ะ พุ่น บักหลายหนึ่งหอยอ่ะ อืม คันอยากตอนใดก็ลงมาเก็บเอาได้ อืม พุ่นไตอยู่แถวนั้น ถึงฤดูทำนาแล้ว พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี